สวัสดีค่ะ พบกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกจะมาพูดคุยและสัมภาษณ์นะคะสำหรับลูกค้าที่ทดลองขับนะคะ รถไถโรตารี่นั่งขับ พี เอ็ม เนาะค่ะเนาะว่าความรู้สึกและความประทับใจสำหรับมื้อนี้นะคะ ที่ได้ทดลองขับเป็นจังไดนะคะ พร้อมไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งนำกันเลยปะ
นายปนวัตรประนามเท
ประสาทเยรัมครับ
เอ่อได้ลองขับว่างานกัน ถือว่า ถือว่าดี ตอบโจทย์ในในในการ สิเฮาเฮ็ดเกษตรน้อยๆเกษตร เอ่อเป็นการปลูกผักหรือว่าเกษตรปลูกมันปลูกหยังก็ได้
ก็ดีครับดีดีดีของเพิ่นที่มาโฆษณาอยู่ครับ ดีแบบคุ้มค่าไหมครับสำหรับพวกเงินน้อยเขาซื้อการใส่เกษตรในให้ในนาเขาในสวนผักแปลงผักเขาการนี่เฮ็ดง่ายครับเนี่ยครับคล่อง
หรือว่าผู้ใดที่สิมีให้มีหน้าบ่หลายอ่ะ ก็หาสี่ไร่หาไร่ก็สามารถสามารถไปปั้นเขาได้ว่านเขาได้หรือว่าสามเขาย้ำเขาบ่เกิดก็ไปสามมองน้ำให้หน้ามองเล็กๆน้อยๆก็ได้ถือว่าเบาดีขับง่ายขับง่าย
คล่องโตอยู่ดีครับ ผมว่าคล่องโตก็รถใหญ่อีกพุ่น พวกมีเงินน้อยนะครับนะซื้อหมูนี่แหละครับราคาแสนกว่าบาทหนึ่ง พวกเงินบ่หลายคือจังเขาซาวนาแบบนาน้อยๆสิบไร่หาไร่ไปขึ้นไปครับซื้อซ้ำนี่ละ ใส่ในครอบครัวของเขาดีกว่ารถอีกงในบ้านเขาเขาเปลี่ยนรถอีกงมาใส่รุ่นนี้เลยครับเนี่ย มันมันมันบ่ถีบโตไหมครับมันบ่ถีบแบบ บ่ฝืนโตฝืนหยังของเขาไหมครับใส่ง่ายคล่องโต สมเพิ่นโฆษณาให้ดีครับนี่ ใส่ดีใส่ดีผมว่าใส่ดีครับครับ